สวัสดีค่ะนะคะ ใครที่นอนไม่หลับนะคะ วันนี้เราก็มีวิธีการที่ สอนให้ทุกคนนะคะ แล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนนะคะ วิธีการแก้อาการนอนไม่หลับด้วยการ กิน โอเคนะคะ เราจะพูดเลยนะคะ วันนี้เราก็เอาเม็ด นี้ค่ะ เม็ดดอกบัวนะคะ เม็ดดอกบัวค่ะ เม็ดดอกบัวนี้เราซื้อที่ตลาดนะคะ แต่ว่าเราต้องถอดไอ้ที่ ชี้เขียวอยู่ในนี้ก่อนนะคะ ไม่มันจะขมมากเรากินไม่ได้ค่ะ แล้วก็ใช้ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือก็น้ำตาลชายธรรมดาก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าน้ำตาลชายแดงก็ยิ่งดีนะคะ แล้วก็เราชอบน้ำตาลนี้เราก็ใช้น้ำตาลนี้กัน แต่ว่าแล้วแต่เรานะคะ แต่ว่าคนที่บ้านของเราเยอะเราก็ใช้เยอะ แต่ว่าสำหรับเราคนเดียวเราใช้แค่นี้เองนะ เราก็ช่วงนี้เรานอนไม่หลับนะคะ เราต้องทำกินแล้วก็เรา จะได้นอนดีนอนหลับแล้วนะคะ เราก็ใช้เม็ดดอกบัวเข้าไปเสร็จนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาลเข้าลงไปเลยค่ะ แล้วก็เราต้มไว้นะคะ ต้มไว้ เพื่ออะไร เม็ดดอกบัวมันจะสุกแล้วก็นิ่ม เรียบร้อยนะคะ เราก็ ค่อย ปิดไฟนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้มันเดือดแล้วนะคะ เราก็ค่อยชิมว่า มันสุกยังนะคะ ความหวาน ความหวานก็โอเคแล้วค่ะ เมื่อไรอ่ะ เมื่อไรอ่ะเราเห็นว่าเม็ดนี้เราเอามากัดมันนิ่ม แล้วก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็เราเคยเอามาเก็บในตู้เย็นกินค่ะ ใช้ในขวดหรือก็ใช้ในถ้วยก็ได้นะคะ เม็ดดอกบัวมาเยอะเลย แล้วก็กิน นี่ก็เป็น เป็นเราเก็บในตู้เย็นกินนะคะ นี่เราทำไม่หวานมากนะคะ เรารอให้มันเดือดประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยปิดไฟแล้วก็เก็บในตู้เย็นกินค่ะ อร่อยมาก แล้วก็ มันช่วยให้เรานอนหลับ ง่ายนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายสบายๆค่ะ ใครมีอาการนอนไม่หลับนะคะ นอนหลับยากก็เอาวิธีนี้มาทำกินเลยนะคะ สำหรับทุกคนกินได้เพราะว่าเป็นสมุนไพรธรรมชาตินะคะ อร่อยแล้วก็เย็น แล้วก็ ช่วยในเรื่องนอนไม่หลับนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครยังไม่ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อได้ดู เรื่องดีเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ